น้องไอวี่ทำอะไรเนี่ย
เล่นกับเปาจิค่ะ
โอ้โห เล่นกับเปาจือเหรอ อืม หนูกินข้าวยังคะ
กินแล้วค่ะ
เห็นไหมมันดื้อเอามันออกมาแล้ว โอ้โห
มาดิมาไปนะ
ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมาเดี๋ยวนี้เลย เข้าไปอยู่ตามซอกเลย เห็นไหมน่ะ เห็นไหมเราปล่อยไม่ได้เลยนั่นน่ะ ปล่อยแล้วมันจะดื้อเห็นไหม
เดี๋ยวมานี่มา นี่มา นี่มา
ดูนะเขาได้ยินอาหารเขาจะออกมา
กินข้าวไหม
อ่ะเนี่ย เนี่ย
กินข้าวไหม
เห็นไหมอาหาร อาหารเขายี่ห้ออะไรวี่ดูสิ
อันนี้
อือหือ อ่ะ เอา โอเค ไปหาเขาเลย อือหือ
ช่วยเรื่องสายตาแมว
เห็นไหมกินจุเลย
แล้วก็ขนแล้วก็ฟันค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนี้
เห็นไหม เดี๋ยวเพิ่งให้ เอาเจอ กินเยอะ ขนอยู่สินะคะ ขนเยอะเลย อ้วนมากเลย อยากจับมันขังเลยลูก เข้าไปอีกแล้ว ชอบเข้าตรงใต้ตั้ง ไอ้ข้างตู้กับข้าวอย่างเงี้ย ไหนหน่อยสิ อาเปาจือ อาเปาจือเอ้ย อือหือ